ความคืบหน้านะครับเหตุโกดังเก็บพลุดอกไม้เพลิงระเบิดที่ตำบลมูโนะอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสซึ่งมีผู้เสียชีวิตผู้ได้รับบาดเจ็บจำนวนมากนะครับและบ้านเรือนของประชาชนก็พังเสียหายหลายร้อยหลังคาเรือนเลยปัจจุบันเนี่ยภาครัฐนะครับมูลนิธิและจิตอาสาก็ระดมกำลังกันไปช่วยเหลือล่าสุดครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงรับผู้ได้รับบาดเจ็บนะครับเป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์จำนวน10รายนะครับซึ่งรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลสุไหงโกลกนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้แด่ครอบครัวของผู้ได้รับบาดเจ็บนะครับและทางจังหวัดนราธิวาสนะครับก็มีการขอรับพระราชทานโรงครัวพระราชทานนะครับเพื่อประกอบอาหารเลี้ยงแด่ผู้ได้รับผลกระทบซึ่งอย่างที่ทราบครับว่าบ้านเรือนประชาชนพังเสียหายจำนวนมากเลยทีเดียวก็เลยมีภาครัฐมูลนิธิและจิตอาสานะครับมาร่วมกันประกอบอาหารเลี้ยงแด่ผู้ได้รับผลกระทบมื้อละ 1,500 ชุดวันละ3มื้ออย่างน้อยๆครับจะได้มีอาหารรับประทานเพื่อรอรับการเยียวยาในส่วนอื่นต่อไปนะครับและน้ำใจของคนไทยก็ไม่เคยเหือดแห้งแน่นอนนะครับเวลาเห็นคนไทยด้วยกันเดือดร้อนแบบนี้เพราะฉะนั้นครับประชาชนคนไทยที่อยากจะร่วมบริจาคเพื่อช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบนะครับก็สามารถบริจาคได้ผ่านทางธนาคารกรุงไทยสาขานราธิวาสนะครับชื่อบัญชีเงินช่วยเหลือผู้ประสบภัยมูโนะหมายเลขบัญชี 905-3-66122-0 ย้ำนะครับว่าบริจาคผ่านทางช่องทางนี้เท่านั้นนะครับเงินจะได้ถึงมือของผู้ประสบภัยแน่นอนเพราะปัจจุบันนั้นมีกลุ่มมิจฉาชีพมาโพสต์หมายเลขบัญชีหลอกเอาเงินประชาชนย้ำว่าอย่าหลงเชื่อนะครับบริจาคเงินผ่านทางช่องทางนี้เท่านั้นครับ